สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าดร.เสรีชมนายกเศรษฐา ตอบโต้การอภิปรายแบบผู้ดีแต่มีบางสิ่งที่น่าเป็นห่วง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ นายกเศรษฐาเนี่ยตอบโต้การอภิปรายแบบผู้ดีแล้วก็แสดงความเป็นคนฉลาดได้ในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่เป็นห่วง คือนายกจะเป็นตัวของตัวเองในการบริหารได้ขนาดไหน ท่านจะฟังเสียงท้วงติงของสมาชิกรัฐสภาที่หวังดีต่อประเทศชาติหรือไม่ หวังว่าจะไม่ใช้ประชานิยมหาคะแนนเสียงจนไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดกับประเทศชาติ และนายกจะเก็บอารมณ์ได้แค่ไหนเวลาเจอวาทกรรมของฝ่ายค้านและคำถามของสื่อมวลชนบางราย ถ้าบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความมุ่งมั่นสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนก็จะอยู่ได้นาน ที่หวั่นๆอยู่ตอนนี้คือเกรงว่าจะเป็นผู้แสดงนำที่ต้องทำตามผู้กำกับเท่านั้นกลัวว่าจะถูกกำกับให้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เรื่องนักโทษเด็ดขาดชายนั้นอย่าไปตีเนียนนิ่งเฉยนะคะประชาชนเนี่ยเขาติดตามอยู่นะพิสูจน์หลักนิติธรรมหน่อยนะคะ